ข่าวดีครับ Galaxy S26 Ultra ไม่ขึ้นราคา แต่ข่าวร้ายคือคุณกำลังจ่ายเงินเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว ตัวเลข 40,000 กว่าบาทที่เห็นคือกับดักจิตวิทยาครับ ที่ซ่อนความจริงเรื่องการตัดสิทธิ์การอัปเกรดความจุ และของแถมมูลค่ากว่า 4,000 บาททิ้งไป เมื่อ AI แย่งทรัพยากรโลกจนเกลี้ยงทำไมความคุ้มค่าของเราถึงต้องเป็นผู้รับเคราะห์เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเหมือนทุกครั้งทุกคน เดี๋ยวเราไปให้ 5 นาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ นับถอยหลังสู่งานเปิดตัว Galaxy S26 เดือนหน้าครับ ข่าวหลุด confirm ว่างาน Unpacked จะจัดวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ซานฟราน แต่เทรนด์การค้นหาตอนนี้เปลี่ยนไปครับ คนเลิกสนใจเรื่องสเปคกล้อง หันมา search เรื่องราคาแทน Samsung พยายามตรึงราคา S26 Ultra ไว้เท่ารุ่นก่อนที่สหรัฐ ดูผิวเผินเหมือนจะดี แต่เขายอมแบกรับเงินเฟ้อ ไม่ผลักภาระมาให้เรา แต่ถ้ามองให้ลึก นี่คือฉากหน้าที่ถูกสร้างมาบังตาเรื่องมูลค่าที่ลดลง ความนิ่งของราคาคือกับดักที่ทำให้เราตายใจว่าคุ้มค่า ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว มูลค่าสินค้าข้างในกำลังถูกลดทอนลง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าทำไมราคาเดิมถึงไม่ได้แปลว่าคุ้มเหมือนเดิม โจทย์ใหญ่ปีนี้คือ Samsung ต้องตรึงราคา 1,299 เหรียญหรือประมาณ 46,000 บาทไว้ให้ได้ ตัวเลขนี้คือจุดปลอดภัยทางจิตวิทยาครับ ที่เขาประเมินแล้วว่าคนรับไหว ทั้งที่ต้นทุนจริงปีนี้ควรจะดีดไปที่ 1,399 เหรียญหรือเกือบ 50,000 บาทด้วยซ้ำ แต่ถ้าแตะ 50,000 บาทเมื่อไหร่ งานวิจัยชี้ว่าคนจะเริ่มเทไปค่ายอื่นทันที เขาเลยใช้กลยุทธ์ตรึงราคาครับ เพื่อดึงตัวเลขนี้เอาไว้ ให้เรารู้สึกโล่งใจว่าราคาไม่ขึ้น จนลืมไปจับผิดสเปคที่หายไป การที่ราคาไม่ขยับ ไม่ใช่เพราะเขาใจดีครับ แต่เพราะเขากลัวคนหนี แต่ก็มีเหตุผลที่ซับซ้อนกว่านั้นอีก โดยเฉพาะเรื่องเพดานราคาจากบ้านเกิด ซึ่งส่งผลกระทบชิ่งมาถึงราคาขายทั่วโลก รวมถึงไทยด้วย รู้ไหมครับว่าเกาหลีใต้เนี่ยมีกฎเหล็กภายใน ห้ามตั้งราคาเกิน 2 ล้านวอน ตีเป็นเงินไทยราวๆ 50,000 บาทครับ นี่คือเพดานจิตวิทยา ถ้าในบ้านเกิดขายแพงกว่านี้ จะเกิดกระแสตีกลับที่รุนแรงมาก แม้ราคา US จะนิ่ง แต่ราคาเกาหลีรุ่นเริ่มต้นส่อแววขึ้นหลักพันบาท การที่ต้องคุมราคาในบ้านเกิดให้รอดทำให้มาจิ้นทั่วโลกถูกบีบอัดตาม Samsung เลยไม่มีพื้นที่เหลือให้ลดราคาในตลาดอื่น เพื่อชดเชยส่วนนี้ เมื่อลดราคาไม่ได้ แต่ต้นทุนพุ่ง สิ่งที่ต้องทำคือแช่แข็งสเปค กลายเป็นที่มาของเสียงวิจารณ์ว่า S26 อาจเป็นรุ่นที่น่าผิดหวัง เพราะเรากำลังจะได้ใช้ฮาร์ดแวร์เก่าในราคาเรือธงรุ่นใหม่ครับ สื่อต่างชาติสับเละเลย ว่ารุ่นธรรมดาอาจเป็นรุ่นแย่แห่งปี เพราะแทบไม่มีอะไรใหม่ที่จับต้องได้ เมื่อเทียบกับความคาดหวัง ส่วน S26 Ultra แม้จะได้ชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 และกล้อง 200 ล้าน แต่เรื่องพื้นฐานอย่างแบตเตอรี่กลับหยุดนิ่งที่ 5,000 มิลลิแอมป์ไม่ขยับ สีใหม่อย่าง Black Shadow ก็แค่เปลือก แต่ไส้ในคือการเอาของปี 2025 มาขัดเงา พูดกันตรงๆครับ คือเราจ่ายเงินไม่ได้ซื้อนวัตกรรม เมื่อเทียบกับเงินที่จ่าย การไม่เพิ่มแบตหรือแรมที่ยังยืนพื้นที่ 12 กิกในหลายประเทศ แปลว่าความคุ้มค่าของเราลดลงชัดเจน และสาเหตุที่เขาอัดสเปคมาให้เราไม่ได้ ก็เพราะต้นทุนที่กำลังระเบิดครับ ไอ้ที่สเปคนิ่งเนี่ย ตัวการคือราคาหน่วยความจำที่พุ่งไม่หยุดครับ ผู้ผลิตเจอนรกต้นทุน DRAM ที่ดีดขึ้นไปถึง 300%จากรอบก่อน ชิป 16 กิก DDR5 จากราคา 240 บาท พุ่งไปเกือบ 960 บาท แค่ไตรมาสเดียว ราคาแรมกระโดดไป 30%และต้นปีนี้จะขึ้นอีก 20%นี่คือภาวะเงินเฟ้อรุนแรงในตลาดฮาร์ดแวร์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน กำไรที่เคยเป็นกอบเป็นกำหายวับไปกับค่าชิปพวกนี้หมด เมื่อต้นทุนวัสดุกินกำไรจนเหี้ยน ทางเลือกเลยเหลือน้อย ถ้าไม่ขึ้นราคาก็ต้องลดต้นทุนส่วนอื่น หรือตัดของแถมทิ้ง ซึ่งซัมซุงเลือกทางหลังครับ เพื่อทำให้สินค้าดูเหมือนเดิมที่สุด S26 Ultra คือตัวอย่างชัดเจนของคำว่าการลดขนาดเงินเฟ้อในวงการไอที กล่องเท่าเดิม ราคา 46,000 เท่าเดิม แต่เนื้อในถูกลดทอนคุณภาพ นักวิเคราะห์เตือนแล้วว่า ปีนี้สเปคหลายอย่างอาจจะถอยหลังด้วยซ้ำ การตรึงราคาไว้ แต่ไม่พัฒนาแบตเตอรี่ หรือเพิ่มแรมให้ทันยุค ในทางเศรษฐศาสตร์คือการขายของแพงขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ เพราะเงิน 46,000 บาทวันนี้ซื้อเทคโนโลยีระดับท็อปสุดไม่ได้แล้ว ความรู้สึกจนลงของผู้ใช้ไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเองครับ แต่มันเกิดจากอำนาจการซื้อของเราที่แลกนวัตกรรมได้น้อยลงจริงๆ แถมความคุ้มค่าที่หายไปยังรวมถึงโปรโมชั่นที่เราเคยได้ด้วย เพื่อโปะต้นทุนที่สูงขึ้นโดยไม่เปลี่ยนป้ายราคา หวยเลยออกมาที่โปรโมชั่นครับ ข่าวร้ายครับ โปรอัปเกรดความจุน่าจะถูกตัดทิ้ง ปกติการอัพจาก 256 กิก เป็น 512 กิก มูลค่ามันคือ 4,200 บาท ถ้าปีก่อนคุณจ่าย 46,000 บาท ได้ 512 กิก แต่ปีนี้จ่ายเท่ากันได้ 256 กิก เท่ากับว่าคุณโดนขึ้นราคาแฝงไปแล้วเกือบ 10%แบบเนียนๆ ใครที่เป็นสาย pre-order วันแรก เจ็บสุดครับงานนี้ การตัดสิทธิ์นี้เปลี่ยนสมการความคุ้มค่าจากต้องรีบจองเป็นรอดูก่อน ซึ่งเสี่ยงมากที่ยอดขายช่วงแรกจะหายไป เพราะแรงจูงใจไม่มี และซัมซุงก็รู้ดีครับ เลยพยายามหาของเสมือนมาแจกแทน
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
แทนที่จะแถมฮาร์ดแวร์มูลค่า 4,000 กว่าบาท Samsung อาจแจก Subscription แทน พวก Gemini Pro หรือ Adobe ซึ่งต้นทุนบริษัทมันแทบจะเป็นศูนย์ นี่คือการเล่นแร่แปรธาตุ เอาของดิจิตอลมาอุดรอยรั่วมูลค่าฮาร์ดแวร์ ใครหวังจะขยับไปรุ่น 512 กิก หรือ1เทราไบต์บอกเลยว่าเจ็บหนักครับ แถมราคารับซื้อเครื่องเก่าก็มีแนวโน้มถูกกดให้ต่ำลงอีก สรุปคือผู้บริโภคอย่างเรากำลังผ่อนส่งวิกฤตชิปให้ผู้ผลิตครับ ภาระต้นทุนที่บริษัทแบกไม่ไหว ถูกส่งต่อมาที่กระเป๋าตังเรา ผ่านการตัดของแถมที่จับต้องได้ เหลือแค่ตัวเลขราคาที่สวยหรู แต่ต้นตอจริงๆของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ซัมซุงครับ แต่มันใหญ่กว่านั้น ที่เราต้องใช้ของแพงขึ้น ไม่ใช่เพราะบริษัทงกกำไรครับ แต่เพราะสงคราม AI ที่กำลังแย่งชิงทรัพยากรชิปทั่วโลก Data Center ตอนนี้สูบกำลังการผลิตชิปของโลกไปมหาศาล ภายในปี 2026 AI จะกินโควต้าผลิตแรมไปกว่า 20%ของทั้งโลก ความต้องการแรมความเร็วสูงฝั่ง AI โต 35%ต่อปี แย่งส่วนแบ่งมือถือไปหมด สมาร์ทโฟนในมือคุณกำลังแข่งกับเซิร์ฟเวอร์ AI ระดับโลก และในสนามนี้มือถือแพ้ขาดลอยครับ เพราะเซิร์ฟเวอร์สำคัญกว่า ชิปดีๆถูกส่งไปป้อนให้ NVIDIA หรือ Blackwell ก่อนเสมอ มือถือเลยกลายเป็นพลเมืองชั้น 2 ที่ต้องรอเศษเหลือจากโต๊ะจีน สถานการณ์ยิ่งแย่ครับ เมื่อเจอ super buyer อย่าง Google Meta และ Microsoft พวกนี้มีเงินถุงเงินถังกวาดซื้อแรมเกรดท็อปเข้าคลังไม่อั้น ยอมจ่ายแพงกว่า ในระดับที่ผู้ผลิตมือถือสู้ไม่ไหว ลำพัง NVIDIA เจ้าเดียว มีอำนาจซื้อเท่ากับค่ายมือถือใหญ่ๆทั้งค่าย แถมเล่นเซ็นสัญญายาว 1-2 ปี ล็อกของล่วงหน้าจนเกลี้ยง ตลาดซื้อขายด่วนของแรมมือถือเลยแทบไม่เหลือของครับ พอน้ำบ่อหน้าแห้ง แบรนด์มือถือก็ต้องแย่งกันซื้อในราคาแพงหูฉี่ กลไกตลาดมันพังเพราะอำนาจเงินของยักษ์ใหญ่พวกนี้แหละครับ และผู้ผลิตชิปเองก็ฉลาดพอที่จะเลือกข้างคนจ่ายหนักมากกว่า โรงงานแรมอย่าง Samsung SK Hynix เขาต้องเลือกทำกำไรสูงสุด ตอนนี้ผลิต HBM ให้ AI กำไร 60%แต่ผลิตแรมมือถือกำไรแค่ 40%คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้ว ถึงขั้นที่ Samsung Mobile ต้องวิ่งไปขอซื้อชิปจากคู่แข่งอย่าง Micron เพราะโรงงานตัวเองมัวแต่ปั๊มชิปส่งลูกค้าเซิร์ฟเวอร์ นี่คือภาวะขาดแคลนเทียมครับ ที่คนทำมือถือต้องเจอ โรงงานเดินเครื่องเต็มร้อย แต่ไม่ได้ผลิตของให้เราใช้ นี่คือการเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมแบบถาวร ไม่ใช่เรื่องชั่วคราว ที่สินค้าของพวกเราตกกระป๋องไปอยู่อันดับรองเรียบร้อยแล้ว เรากำลังเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีฝืดเคือง สเปคนิ่ง แต่ราคาเฟ้อ หรือแอบแฝงด้วยต้นทุนที่เรามองไม่เห็น นักวิจัยฟันธงว่าปี 2026 ราคาเฉลี่ยมือถือจะพุ่งเกือบ 7% S26 Ultra ที่ราคา 46,000 บาทเท่าเดิม แต่ไร้ของแถมและแบตไม่เพิ่ม พูดแบบไม่เกรงใจคือ นี่คือดีลที่แย่ลงกว่าปีที่แล้วชัดเจน ความคุ้มค่าลดลง สวนทางกับป้ายราคาที่พยายามตรึงไว้ กลลวง 46,000 บาท คือการเล่นกับจิตวิทยาให้เราสบายใจ แต่ความจริงคือคุณกำลังจ่ายภาษีความขาดแคลนจากยุค AI และนี่คือความจริงที่ Samsung และแบรนด์อื่นๆ ไม่อยากบอกเราครับ โดยสรุปทั้งหมดครับ Galaxy S26 Ultra ตรึงราคา 46,000 บาท ดูเหมือนจะเป็นข่าวดี แต่คือภาพลวงตาซ่อนการลดสเปค แบตเท่าเดิม แรมไม่เพิ่ม นี่คือกับดักความสบายใจที่คุณต้องรู้ทัน ต้นทุนแรมพุ่ง 300%จากสงคราม AI ที่แย่งชิงทรัพยากรโลก ยักษ์ใหญ่กวาดซื้อชิปเกลี้ยงตลาด ทำให้วงการมือถือต้องเผชิญภาวะต้นทุนพุ่ง จนต้องตัดลดสิทธิประโยชน์ลง เรากำลังเข้าสู่ยุคของแพง แต่ไม่ล้ำหน้า การตัดโปรอัปเกรดคือภาษีความขาดแคลนที่คุณต้องจ่าย สรุปแล้ว ปีนี้ผู้บริโภคอย่างเราครับ ต้องแบกรับผลกระทบจากยุค AI เต็มๆเลยล่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ